พอต้น35ปีพี่ได้ผลผลิตมา จากเคยขายได้ 400,000 ต้นทุน 100,000 บาทถูกไหมครับ
แสนกว่า
ใช้การบำรุงดูแลรักษาด้วยสามเกลอเนี่ย
ต้น
ต้นทุนที่มาใช้กับ คู่หูเนี่ย
ก็ประมาณใกล้เคียงกันแสนกว่าเหมือนกัน
ผลผลิต
เพิ่มมากกว่าและจากได้ขายได้400,000เพิ่มไป800,000
800,000 สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร ที่นี่ครับผมยืนอยู่ที่หมู่6นะครับบ้านชายเขา นะครับตำบลท่ามะพร้าอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มาติดตามว่าการทำงานในการดูแลทุเรียนที่อายุสูงอายุ 30-35 ปี มาดูครับว่าเขารู้จักเมื่อไหร่อย่างไรและที่สำคัญอีกครับเขารู้จักแล้วเขาใช้แก้ปัญหาอย่างไร รู้จักแล้วลดต้นทุนอย่างไรวันนี้จะมาถามกันให้ละเอียดทีเดียววันนี้มารู้จักกับเจ้าของสวนก่อนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
มีนามอยู่แล้วว่าอะไรครับพี่ครับ
ผมคุณวินัยเพชรโสม
ครับ
สวนอยู่หมู่6บ้านใจเขาตำบลท่ามะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ครับผมพี่วินัยครับที่นี่นี่เราปลูกทุเรียนจำนวนทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ก็ ไปไร่กว่า
8 ไร่กว่า แล้วมีทุเรียนอะไรบ้างครับ
ก็พันหมอนทอง
ครับ
พันก้านยาว
ครับหมอนทองนี่มีอายุกี่ปีครับพี่
ก็35 ปี ครับ
35กี่ต้นครับ35ปีเนี่ย
ทั้ง70 ต้นแบบ
35ปีนี่70ต้นนะครับแล้วก็มีทุเรียนที่ว่า4ปีอีกใช่ไหมครับ
ครับ 10ปีประมาณ100
4 ปีนั่น
ต้น
4ปี100ต้นนะครับอายุ4ปีนะ และมีทุเรียน2ปี ด้วยไหมครับ
ก็มีพันก้านยาว
ก้านยาวอ๋อมีทุเรียนก้านยาว2ปีทำไมเอาก้านยาวมาปลูกอะครับ
อ๋อปลูกเสริมทดแทน ว่าหมอนทองหมดอายุแล้วก็ทดแทนขึ้นมาใหม่เลย
อ๋อ แล้ว ไอ้35ปีเนี่ยอายุเขาจะนานไปอีกสักกี่ปีครับ
อ๋อ มันอยู่ได้เป็น40-50 ปีแล้วแต่โรคภัยของมัน
โรคภัยด้วย
ดินฟ้าอากาศ
อาหารด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ธาตุอาหารด้วยที่บำรุงเขา
ธาตุอาหาร
ผมไปถามเลยกันแล้วกันว่า ทุเรียนอายุ35ปีพันหมอนทองของพี่ที่มี70ต้นเนี่ย ก่อนหน้าที่จะเจอเวอร์แพนพี่เจอเวอร์แพนเมื่อไหร่
อ๋อ ประมาณ2 ปีแล้วใช้มา2 ปีแล้ว
ใช้มา2ปีแล้ว
ครับ
แล้วใครมาแนะนำพี่อ่ะ
อ๋อคุณสุริยาสิงคารุไทย
อ๋อพี่สุริยาเข้ามาแนะนำ
ครับ
ตอนนั้นทุเรียนเรามีปัญหาอะไรบ้างครับอายุ35ปีเนี่ย
เป็นโรคไมทอปเทอร่าพวกนี้
ไฟทอปธาร่ามันขึ้นที่เปลือกใช่ไหมครับ
ที่รากที่เปลือก
ที่รากที่เปลือกเลยแล้วก็มีอะไรครับ
ก็ ราดำเคลียร์แป้งบ้างเนี่ย
ล่า
ก่อผล
รอดำเพี้ยแป้งเกาะที่ผลเลย
ครับ
ตอนนั้นผลผลิตของพี่อ่ะตอนที่ไอ้ต้น35ปีน่ะตอนนั้นก็ต้นอายุประมาณสัก33ถึงนะ
ครับ
ตอนที่เจอใหม่ๆอ่ะนะ
ครับ
แล้วก็มันมีอะไรบ้างครับที่ทำให้ผลผลิตมันเป็นยังไง
อ๋อเมื่อก่อนใช้ สารเคมี ผลผลิตน้อย
พี่บำรุงด้วยเคมีมากี่ปีครับก่อนหน้าที่จะมาเจอ
ตลอดเลย
ตลอดเลย
ปุ๋ยเยอะปุ๋ยก็
ใครเป็นคนปลูกไว้ไอ้ทุเรียน35ปีเนี่ย
เคมี ผมมาปลูกเอง
ปลูกเอง
ครับ
ปลูกตอนหนุ่มๆสิ
ครับ
ตอนนั้นพี่ปลูกตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
20 ปี
20ปี ปลูกมาแล้ว35ปีนี่ผมนึกว่าคุณพ่อคุณแม่ปลูกไว้นะเราปลูกเองเลย
ครับ
โอ้โหปลูกด้วยมือเราเองแล้วก็ ใช้เคมีมาตลอด
ครับ
ผมถามเลยกันแล้วกัน ตอนนั้นอ่ะเราใช้อย่างนั้นหนักๆอ่ะ ผลผลิตอ่ะเราได้เท่าไหร่ แต่ละปีแต่ละปีที่พี่ได้มา เอาปีตอนที่ก่อนจะเจอคู่หูกันแล้วกัน
อ๋อ
ไอ้70ต้นนี้พี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ 4-5 แสน
4-5 แสนและต้นทุนในแต่ละครั้งอ่ะในปี3ตอนที่อายุ33ปีน่ะ เราใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่
ประมาณแสนกว่า
แสนกว่า
ใช้ปุ๋ยใช้ยา
ใช้ปุ๋ยใช้ยา
ครับ
บำรุง70ต้นนี่นะ พอเจอเวอร์แพนพี่มีวิธีการ นะครับคู่หูเนี่ยแล้วก็ หญิงเกษตรเนี่ย พี่ดูแลยังไงครับที่หลังจากเลิกใช้ พี่เลิกใช้สนิทไหม
เลิกใช้มันเลย
ตอนที่เจอคู่หูเนี่ยเหรอ
ครับ
ตอนที่พี่สุริยาเข้ามาบอกเนี่ย
ปุ๋ยทางดินก็ใช้
หญิงเกษตร
สามเกลอมาเลย
ใช้หญิงเกษตรเลย
ครับ
แล้วข้างบน มาถามก่อน พี่ใช้ยังไงครับ ไอตัว35ปีนะ
อาหารทางใบนี่ยังไง
อันนี้พูดถึงต้น35ปีนะ
ครับ
ใช้ยังไงครับ
ก็ผสม สอง
ไคโตซานนี่
ใส่ตัวซาน200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
200 ซีซีน้ำ 2 ลิตร
ใช้คู่กันเลยคู่กันเหมือนกัน
ครับและอันนี้
พร้อมกัน
กี่ช้อนฮะ
อันนี้ก็ถ้าเป็นตวงช้อนประมาณ20ช้อน
20ช้อน
ครับ
สูตรนี้และพี่ไปดูแลยังไงครับตอนนั้นพ่นยังไง
ก็ ให้อาหารทางใบก็7 วัน 10 วันฉีดครั้งหนึ่ง
7 วัน 10 วันครั้งหนึ่ง
ครับ
โดยใช้สูตรนี้
ครับสะสมอาหารนะนี่อาสาสะสมอาหาร
นะครับ สะสมอาหาร
หลังเก็บเกี่ยว
อ๋อหลังเก็บเกี่ยว
ครับ
ครั้งที่ตอนปี33ที่มันเราเลิกใช้เคมีก็สะสมอาหารเลย
ครับ
มาใช้ตัวนี้เอง
ตัวนี้เลย
นะครับพอใช้ตัวนี้เนี่ย ตอนที่เราฉีดพ่นไปนะ มันมีปัญหาไหมครับครั้งแรกๆอ่ะ
ตอนแรกก็ ไม่ครั้งแรกไม่ก็อยู่ปกติไม่มีผลอะไรพอมามีเห็นผลตอนรอบ2รอบ3รอบ4รอบ5ยอด
เราพ่นไปกี่ครั้ง
ผล
หมายถึงว่าเริ่มต้นพ่นอะ
7 วัน 10 วันพ่นครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งไปกี่ครั้งไปกี่เดือน
ประมาณ3 เดือน
ครับ3 เดือน
สะสมอาหารทางใบก่อนนะ
3 เดือนนะพ่นไป3 เดือน7 วันครั้ง10 วันครั้งไปจนถึง3 เดือนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงใน กี่วันหลังจากพ่น
ก็ ยอดมันจะวิ่งออกมา ตลอดเลย
ตอนนั้นกี่วันที่เห็นว่ายอดมันวิ่งออกมา
ประมาณ1 เดือน
เดือนหนึ่ง
ครับ
พ่นไป1 เดือนเห็นยอดวิ่ง ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วมันเริ่มเห็นใบชุดแรกชุด2ยังไงครับผม
ก็ พอใบชุดแรก ใบมันแก่ดีมันก็แต่ยอดใหม่ขึ้นมาอีกต่อเนื่อง
อ๋อแตกยอดต่อเนื่องเลย
ครับประมาณ3 เดือน
3 เดือน
3 ยอด
3 ยอดเลย อันนี้แตกต่างกับที่ตอนนี้เราใช้เคมีไหม
อ๋อแตกต่างกันเยอะ
ตอนใช้เคมีมันแตกมากี่ยอดตอนเวลาเราบำรุงเต็มที่
ยอดเดียวออกมายอดแล้วก็ใบแก่มันจะอยู่นิ่ง นิ่งเป็นเดือนนึงมั้งเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ
ครับ
ออกมายอดเดียวทุกอย่างนิ่งหมดเลย ไม่มีอะไรเคลื่อนไหว
ใช่ ครับ
แต่ว่าพอใช้คู่หูลงไปนี่ค่อยทยอยออกทยอย
ทยอยออกมาเป็น2 ยอด3 ยอดพอยอดที่3แล้วก็เปิดตาดอกแล้วต้องการดอกนะระยะนั้น
เอาต้นการดอกนี่ใช้สูตรอะไรครับวิธีหมายว่าใช้คู่หูเหมือนกัน
ก็ใช้สามเกลอคู่หูทั้งทางดินและทางใบเนี่ย
ทางดินตรงนั้นเราใส่หญิงเกษตรไปยังไงครับ
ต้นประมาณ2 กิโล3 กิโล
กี่
2 เดือนครั้ง
2 เดือนครั้งมาโดยตลอด
สะสมอาหารครับ
สะสมอาหารมาด้วยใช้วิธีการสะสมอาหารทางดินก็คือใช้หญิงเกษตรด้วย
ครับ
ถูกไหมครับ ตอนนั้นน่ะ โรคที่เป็นกลุ่มพวกไฟท็อปพวกอะไรต่างๆเนี่ยที่ต้นน่ะเรารักษายังไง
ก็ใช้ยาไวท็อปเทรา ทาต้นทาต้น
ทาไปก่อน
ทาไปก่อน
ทาเพื่อรักษาแผลเขาก่อน
รักษาแผล
หลังจากนั้นพอแผลเขาเริ่มหายเนี่ยแล้วเรา ใช้นี่เข้าไปช่วยยังไงครับ
ก็ฉีดที่แผลที่ต้น มันจะแห้งไปเรื่อยๆแห้งไปเรื่อยๆจะไม่มีน้ำออกมาแล้วแสดงว่าถ้ามีน้ำแสดงว่า มันขยายต่อไปอีก ระบาดไปอีก
อ๋อ ถ้าน้ำมันมีซึมออกมาแปลว่าเดี๋ยวมันจะขยายไป
ขยายต่ออีก
ต่ออีกนะครับไอ้70 ต้นเนี่ยเป็นไฟท็อปสักกี่ต้น
มันเป็น50 ต้นได้ไหม
50 ต้นโอ้โห ก็ถือว่าหนักเลยเนาะ
ก็มันเป็นบางต้นก็เยอะบางต้นก็น้อย
อ๋อสลับกันไปเอาละครับ เมื่อกี้พอได้บำรุงนะครับพอได้ใบแล้ว ตอนนี้จะเอาดอกใช้สูตรอะไรครับ
นี่ไง นี่ไง
ใช้คู่หูอีกอะ
โอ้โห
กับหญิงเกษตรด้วยเพราะ2 เดือนครั้งถูกไหมครับ หญิงเกษตรใช้2 เดือนครั้ง
2 เดือนครั้ง
ตรงนี้เราเอาดอกมีวิธีการยังไงครับ
ก็เปลี่ยนจาก7วัน10วัน
ครับ
สะสมอาหารใบ
ครับ
ก็ใช้ตัวนี้200ซีซีต่อน้ำ200ลิตร
อันนี้200ซีซี
ต่อน้ำ200 ลิตร
200 ลิตรแล้วเวอร์แพนล่ะครับ
ก็20ช้อน
20 ช้อนเหมือนเดิม
20ช้อน เหมือน
นะ
นี่สะสมอาหารใบนะชุดแรก
ครับ
พอเปิดตาดอกเราก็เปลี่ยน
เปิดตาดอก เปลี่ยนเป็นยังไงครับ
ใช้เวลา5วันฉีดครั้งหนึ่ง
อ๋อพอเป็นตาดอก5วันครั้งหนึ่งแต่ยังคงเป็นไคโตซาน200ซีซี
ครับ ครับ
น้ำ200ลิตร
ไม่ใช่ครับ
เป็นน้ำอะไร
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนให้มันเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม
มันยังไงครับ
ก็เปลี่ยนเป็น300ซีซี
300ซีซี
ต่อน้ำ200ลิตร
200ลิตรแล้วเวอร์แพนล่ะครับ
ก็เพิ่มไปตามปริมาณ30ช้อนอะไรแบบนี้
เป็น30ช้อน
ครับเพิ่มปริมาณไป
อ๋อ ครับตาดอกแล้ววิธีการพ่นล่ะครับทำยังไงเมื่อได้น้ำ200ลิตร
อ๋อ
วิธีการพ่นเป็นยังไงครับ
มันก็ ต้องเปลี่ยนวิธีการต้นใหม่มันสะสมอาหารแล้วก็ฉีดใบฉีดต้นทั่วไปใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เปิดตาดอกแล้วก็ฉีดเน้นไปที่กิ่ง
เน้นไปที่กิ่ง
อย่าง
ครับ
ที่กิ่งอย่างเดียวเลย
ครับ
ก็ฉีดให้เปียกทั้งต้นทั้งกิ่งเลย
ครับอ๋อพอหลังจากเราฉีดไปกี่วันดอกมันถึงออกมาครับ
ประมาณ1เดือน
1 เดือน
ไม่ประมาณ1เดือนก็ออกแล้ว
ออกแล้ว
เห็นไหม
แล้วดอกมันมีลักษณะยังไงครับ
ก็ดอก
จำนวนของมัน
ออกเยอะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายดูที่ในสวน
เอาละฮะ
<laughs> ออกมา
แตกต่างกับตอนเมื่อก่อนไหมก่อนที่เรา
แตก ต่างกันก่อนเมื่อก่อน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ เมื่อก่อน 50% ตอนนี้ได้มันได้เต็ม 100% การออกดอกได้ผลผลิตมา
เต็ม 100% เลย เอาละฮะเมื่อดอกสมบูรณ์แล้วเนี่ยมาติดเป็นผลยังไงครับพี่วินัยครับ
ติดผลออกมาผลดอกเยอะ ทั้งกิ่ง
เอาอย่างต้น35ปีเนี่ย
ครับนั่นไง
พี่ไว้ผลกี่ลูกกันครับ
เป็นร้อยต้นหนึ่งเป็นร้อย
อายุ35ปีไว้ต้นละเป็นร้อยเลย
ครับ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เรายังไม่เจอเนี่ย มันได้ต้นละเท่าไหร่อายุ35ปีเนี่ย
ก็มันออกน้อยมันก็ ไม่ถึงร้อยต้น
มันกี่ลูกตอนนี้เราใช้คู่หูแล้วเราได้ต้นหนึ่ง
ร้อยกว่าฮะ
ร้อยกว่าลูก
ครับ
แล้วเมื่อก่อนมันได้เท่าไหร่ครับตอนอายุ
ก็70ลูก80ลูกแบบนี้
เหรอ
ประมาณนั้น
เอาละครับ ตอนนี้ได้100กว่าลูกต่อต้นเมื่อก่อน70ลูกนะครับ80ลูก เรามาดูกันที่น้ำหนักบ้าง เมื่อก่อนน้ำหนักของต้น35ปีเนี่ยน้ำหนักมันเป็นยังไงครับ
น้ำหนักเบากว่าเหมือนทุเรียนไม่ถึงน้ำ น้ำหนักเบา
น้ำหนักเบา
มาใช้ คู่หูน้ำหนักดี
น้ำหนักโดยเฉลี่ยกี่กิโลครับต่อลูก
เนื้อแน่นครับ 5 กิโล4 กิโล5 กิโล
4 กิโล5 กิโลนี่มาตรฐานเลยนะ
ครับ
ถูกไหมครับเป็นที่ต้องการเลยล่ะเพราะลงกล่องพอดีเขาว่าอย่างนั้น
ลงกล่องพอดีมันดอกมันออกเยอะเรามีตัวเลือกเรา ลูกไม่สวยก็ตัดทิ้งไปว่า
ลูกไม่สวยแล้วคัดทิ้งไป
ถ้า
ตัดทิ้งไปเลย
มันออกดอกเยอะมันออกดอกดีด้วย
แล้วเราเก็บ
เราเลือกได้
ไว้ทั้งหมด100ลูก100กว่าลูก
ครับ
ต่อต้น
ครับ
น้ำหนักเมื่อก่อนน่ะบอกว่าตอนนี้ 4-5 กิโลเมื่อก่อนละครับลูกหนึ่งกี่กิโล
เมื่อก่อนลูกก็2 กิโล3 กิโลลูกเล็ก
แล้วก็ที่สำคัญคือ มันไม่มีเชื้อราบนลูกด้วย
ลดน้อยลงเชื้อราก็น้อยลงที่ลูกก็น้อยลงที่ต้นก็น้อยลง
น้อยลง น้อยลงเรียกว่าน้อยลงหมด
ครับ
ไฟทอปธอร่าก็ ตอน
ลดลง
ลดลงตอนนี้หายขาดได้ยังครับ
ก็ ยังไม่ขาด
ก็ยังใช้ดูแลไปเรื่อย
ยังใช้ ครับดูแลไปเรื่อยๆ
ต้องใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ
ตอนนี้ ก็ต้องดูแลไปต่อเนื่อง
ต่อเนื่องไปคือเราจะไปปล่อยปละเลยไม่ได้ถูกไหมครับเพิกเฉยเย็น
มันขยายไปขยายเพิ่มไปอีกทั่วต้นอะไรนี้
ใช่ครับเพราะเรามีต้นใหม่มาด้วยถูกไหมครับ
ครับ
ก็ให้เห็นว่า พอต้น35ปีพี่ได้ผลผลิตมา จากเคยขายได้ 400,000 ต้นทุน 100,000 บาทถูกไหมครับ
แสนกว่า
ถูกไหมครับแสนกว่า แล้วมาได้ 400,000 นะครับในปีที่ตอนมายุที่ยังไม่เจอถูกไหมครับ
ครับ
พอหลังจากปีนั้นอ่ะทุเรียนอายุ34ปีเอาไว้อย่างนี้นะ
ครับ
พี่ก็ใช้การบำรุงดูแลรักษาด้วยสามเกลอเนี่ย แล้วผลผลิต เอาถามต้นทุนก่อน
ต้น
ต้นทุนที่มาใช้กับ คู่หูเนี่ย
ก็ประมาณใกล้เคียงกันแสนกว่าเหมือนกัน
แสนกว่าเหมือนกัน เหรอครับ
ครับ
ต้นทุนแสนกว่าเหมือนกันคือการใช้คู่หู
ครับ
เราอัดลงไปแสนกว่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
แล้วก็ได้ผลผลิต
เพิ่มมากกว่า
ถามเป็นเมื่อกี้บอก
จาก ได้ขายได้400,000เพิ่มไป800,000
800,000อ้าวต้นทุนก็เท่าเดิม
เท่าเดิม ผลผลิตเยอะกว่า
เยอะกว่า ได้มา 800,000
เนี่ย การันตีได้เลย
การันตีได้เลยนะ
พี่จะดูในสวนได้เลย
นะฮะ
พี่นา
แล้วเนี่ยผมเหลือบไปดูเห็นอะ เหลือบไปดูเห็น
ออกมาอีกนะ
ออกมาอีก มันเคยเป็นอย่างนี้ไหมครับ
ไม่เคย
ไม่เคยเป็น ท่านที่เคารพครับเมื่อกี้เหลือบไปเห็นนะครับ มีลูกใหญ่อยู่ด้วยซึ่งน่าจะเป็น รุ่นสุดท้ายอีกของคราวที่แล้วถูกไหมครับ
ครับ
จากมิถุนาแล้วหลงเหลืออยู่
ลงเหลือ
แต่ปรากฏว่าขณะนี้มีลูกเล็กออกมาด้วย
มีด้วย
เขาเรียกลูกขนาดอะไรครับเนี่ย
ก็ลูกเท่าไข่ไก่แล้ว
ลูกเท่าไข่ไก่เอ้าผมเหลือบไปดูเห็นมีดอกอีกอะ เอ้าทำไมมัน เคยเป็นอย่างนี้ไหมครับมันมีดอกด้วย
ไม่เคยเนี่ยคู่หูเนี่ยทำไม่ออกอย่างนั้น
เหรอครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องที่มาติดตามคือความมหัศจรรย์ตรงที่ว่า ดอกก็มีนะครับ ผลใหญ่ก็ยังอยู่ ไอ้ผลเล็กขนาดไข่ไก่ก็ยังมี และจะไม่ผมตื่นเต้นใหญ่ครับในต้น35ปีมีครบถ้วนเลยนะฮะโอ้ดูไปในต้นเดียวนี่ มันแทบจะเรียกว่ามันทั้งปีมั้งเนี่ยครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
3 รุ่นนี่ปีออก3
ปีนี้ออก3รุ่นแล้ว
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ
รุ่นดูในสวน
ครับ
มี3 รุ่น
อันนั้นที่พี่ใช้ข้างบน และส่วนข้างล่าง ความเปลี่ยนแปลงทางดินที่ใช้หญิงเกษตร กับเมื่อก่อนที่เราใช้ปุ๋ยเคมีถูกไหมครับ
ครับ
พอเรามาใช้หญิงเกษตรแล้วเราเลิกทุกอย่างไปเลย
เลิกมาเลย
ครับ แล้วหญิงเกษตรที่ลงไปในต้น35ปีนี้
ก็ ยอดเดินดีด้วย
นะครับ
พอใบแก่มันก็ออกมาใหม่
สังเกตได้ด้วย
ครับ
แล้วสภาพของดินล่ะครับ
สภาพผลดินก็ดู ไส้เดือนอะไรก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้น
ไอ เชื้อ ไฟทอปเทอร่าก็ลดลงหญ้าก็งามกว่าเดิม
หญ้างามด้วย ก็เพราะว่ามีอาหารดี ถูกไหมครับหญ้าก็ทานไปด้วยนะครับตัดแทบไม่ทันเลยว่างั้นเถอะ
ไม่แทบไม่ทันเลย
แทบไม่ทันเลยและยิ่งชุมพรเนี่ยโอ้โหฝนดีเหลือเกิน
อากาศดี
ฝนเยอะนะครับร้อนชื้นซะด้วยเอาละครับนั่นคือส่วนหนึ่ง พี่บอกแล้วนะครับผมก็สรุปอีกทีหนึ่งครับว่านะครับ พอหลังจากที่พี่บำรุงดูแลอย่างเนี้ยนะครับ ปีที่ก่อนยังไม่ได้บำรุงได้มา400,000ต้นทุน100,000 บาท ปีถัดมา100,000เท่าเดิมแต่ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเป็น800,000
แต่ผมผลผลิตเพิ่มขึ้น
ครับไม่พอแค่นั้นครับคุณภาพนะครับ น้ำหนักก็แตกต่างกับที่400,000ด้วย
ครับ
ปีก่อนน้ำหนักได้มา4โล5โลเมื่อก่อน2โล3โลนะครับและที่สำคัญไปอีกครับ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่า ปีนี้กำลังดูแลบำรุงรักษา มันออกมาถึง3รุ่นด้วยกันแปลกประหลาด ผมมาถามว่า ปีหน้าเนี่ย คาดว่า เราจะได้สัก กี่กิโลกันกี่แสนกันกี่ คาดว่าไหมครับว่าถ้าเราบำรุงขนาดเนี้ย ต้นทุนยังเท่าเดิมถูกไหมครับ
ต้นเท่าเดิมครับ
จาก400,000เป็น800,000ครั้งต่อไปคาดว่าสักกี่แสนครับ
ก็
กี่ล้าน เราคาดการเลย
<laughs> มันก็ดูอยู่ที่ราคาตลาดนะ
ครับเราคาดการไว้สักกี่ตันนะ
เป็น10 ตันปีนั้นก็ได้ไม่ถึง10 ตัน
ไม่ถึง10 ตันแต่คาดต่อไปว่า10 ตันแน่นอนมีแต่เพิ่มขึ้น อย่างนี้ครับพี่วินัย ช่วยบอกผมนิดนึงเถอะครับว่าความแตกต่างความเปลี่ยนแปลง นอกจากว่ามันมีผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นแล้วเนี่ย ไอสิ่งที่สังเกตได้ในเรื่องของใบของ ตอนที่เรายังไม่ได้ใช้ สามเกลอเนี่ยนะครับ กับที่เราใช้แล้วเนี่ยใบมันแตกต่างกับยังไงครับ
อ๋อใบมันจะเขียว เขียวแล้วก็ เขียวเข้มแล้วก็ แววเป็นประกายเลยมันจะใบจะแวววา ของเก่านะ
ของเก่านี่ใบมันเป็นยังไงครับ
ใบมันก็ ธรรมดา ถ้าเราสังเกตดูนะเวลามีแสงแดดดวงอาทิตย์ส่งมา
ครับ
ใบมันจะแวว
ความหนา
ก็หนากว่า
กว่าเมื่อก่อนแล้วพอใบดีและกิ่งก้านสาขาทรงอะไรต่างๆเป็นไงครับ
มันก็ ในทรงพุ่มมันก็ มันก็สวยดีมันก็ เมื่ออาหารสมบูรณ์
แปลกแตกต่าง
แขนงอะไรมันก็สมบูรณ์ไปหมดแหละ
แปลกแตกต่าง
ครับ
กับเมื่อก่อน
ครับ
อย่างแน่นอนนะครับก็ถือว่าทั้งใบทั้งต้นอะไรต่างๆก็แปลกแตกต่างมากนะครับ ผมขอพาดผ่านไปว่าอาจจะเป็นสั้นๆ ทุเรียนอายุ4ปีนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันมันทองเหมือนกัน
หมอนทองตอนนั้นอ่ะที่เราเจอคู่หูนั้นทุเรียนอายุเขาออกลูกออกผลอะไรยังครับ
ยังไง4 ปีไม่ออก
มันอยู่ที่อายุ2ปีถูกไหม
ครับ
ตอนนั้นพี่บำรุงดูแลยังไงครับ
ก็ดูแลปกติใช้ปุ๋ยทางดินเคมีธรรมดาแบบนี้
ก่อนหน้านั้นนะ
ก็ฉีด อาหารทางใบให้บ้างแบบนั้นธรรมดา
แต่พอมาเจอสามเกลอแล้วพี่ใช้วิธีบำรุงยังไงครับ
ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมที่ผมเคยใช้นี่
อ๋อเหรอฮะ
ครับเหมือนเดิม
ใช้สูตรเดิม
เหมือนเดิม
แล้ว
ปริมาณเท่าเดิม
ปริมาณเท่าเดิมนะครับก็คือ ใช้นี่200 ซีซี
ต่อน้ำ 2 ลิตรสะสมอาหารทางใบ
ไคโตซานน้ำ 200 ลิตร แล้ว ครับสะสมน้ำทั้งใบแล้วก็นี่คือ วัวแพน
20 ช้อน
20ช้อน
ประมาณ20 ช้อน
น้ำ200 ลิตรนะครับรวมกันทั้งนี้ทั้งคู่หูนี้
ก็ใช้ให้พร้อมหมดกันไปเลย
ครับ
พร้อมหมดกัน
ครับผมพอใช้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย พอตอนนั้นมันยังไม่ออก ผลใช่ไหมครับ
ไม่เอา
แล้วเราทำยังไงถึงมัน
หมดข้าวปีที่4
เข้าปีที่4ปีนี้สิครับ
เห็นดอกแล้ว
บำรุงมา2ปีแล้ว
ครับเห็นดอกแล้ว
เห็นดอกแล้ว
ครับ
แล้วว่ามีดอกครั้งเนี้ยยังไม่เกิดผลใช่ไหมครับ มันมีเป็นลูกหรือยังเป็นผลหรือยัง
ก็ เป็นลูกมะเขือพวงออกมาเป็นมะเขือ
เป็นมะเขือพวงแล้ว
ครับ
ตอนนี้มีดอกเป็นมะเขือพวงแล้วถูกไหมครับ แล้วคาดว่าจะเอาไว้เนี่ย ต้นละกี่ผลกี่ลูกกันครับ
อ๋อก็เดี๋ยวดูก่อนดูไอ้ น้ำหนักต้นดูก่อน
ดูก่อนได้ไหมว่ามันจะรองรับได้ขนาดไหนแต่เราบำรุงตามนี้เลย
ครับ บำรุงปกติ
ปกติเลย แล้วก็ มันเป็นโรคเป็นอะไรไหมโรคภัยไข้เจ็บของเขา
ก็โรคก็น้อยลง
ไม่มี
ไม่มี
เพราะว่าเราบำรุงดีมาตลอดแล้วพี่ใช้ปุ๋ยทางดินไหม
ก็ใช้
ใช้สูตรเดียวกัน
หญิงเกษตรเหมือนกัน
กี่กิโลต่อต้น
ก็ ประมาณ2 กิโล
2 กิโลต่อต้น
ถ้ามันต้นใหญ่35 ปีนั่นก็3 กิโล
ครับอ๋อต้นใหญ่เนี่ย3 กิโลไปเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนของหญิงเกษตรเนี่ยเราใช้2 กิโลต่อต้นถูกไหมครับอายุ4ปี
ครับ
กี่เดือนใส่ไปกี่เดือน
ก็ ประมาณ2 เดือนนะปกติ
2 เดือนครั้งตามปกติเลยนะครับตามฟังเข้ามาว่า2 เดือนครั้งก็ใช้มาอย่างนั้น แล้วเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากที่สุด จากที่เราไม่ได้เคยใช้ สามเกลอนี่อะไรเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อ โรคพิทบแล้วก็ลดลง
ครับ
เพลี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้ก็ลดลง
ลดลงแล้วพวกใบพวก
เพลี้ยจักจั่นอะไรแบบนี้
ครับพวกใบพวกอะไรนี่แหละครับ
ใบก็ เนี่ยมันที่ผมพูดใบเขียวแวว
เอา4 ปีก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ดังนั้นทุกอย่างก็คือ ลดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บลดลง
ลดลง
ใบไม้ก็สดชื่นขึ้นสวยขึ้นงามขึ้น
ครับ
ผลผลิตยังไม่กล้าบอกเพราะเป็นปีแรกเนาะ
ครับ
ที่จะได้รับผลผลิตเอาเป็นว่านี่คือการบำรุงดูแลรักษาต้น4ปี2ปีพันก้านยาว ผมพาดผ่านมาที่2ปีพันก้านยาว
ก็ผมปลูกเสริมไว้เผื่อ หมอนทองหมดอายุอะไรแบบ
ครับ
มันได้ทดแทนขึ้นมาเลย
ครับเราบำรุงดูแลรักษายังไงครับ
บำรุงรักษาได้สามเกลอ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
หญิงเกษตรใช้ทางดิน
ครับ
สูตรเมื่อกี้เหมือนเดิม
คู่หูก็
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ครับหญิงเกษตรใช้ยังไงครับ
ก็ต้นหนึ่งประมาณนะ ครึ่งกิโลใส่ปุ๋ยให้มันครึ่งกิโล
อ๋อ2ปีนี้ใช้ครึ่งกิโล
ประมาณนั้นแหละ
พอแล้ว2เดือนครั้งก็ถือว่าขนาดนี้ วิธีการบำรุงดูแลรักษาก็คือใช้3เกลอนะครับทั้ง3อายุเลย35ปี4ปีนะครับก็ลดหลั่นกันลงมา35ปีก็ใช้3กิโลต่อต้นนะครับหญิงเกษตรส่วน
พ่นทางใบก็ ใช้คู่กันไปเลยพ่นมาทั้งสวนเลย
พ่นหมดทั้งสวนอ๋อมีหน้าสูตรเดียวพ่นทั้งสวนว่างั้นเถอะผมก็นึกว่ามาแบ่งแยกกัน
ไม่ได้แยกไม่ได้แบ่งแยก
ไม่ได้แบ่งแยกกันก็ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับสูตรเดียวกันพ่นทั้งสวนทีเดียวเลยก็ถือว่าขณะนี้เป็นเรื่องการบำรุงรักษา วันนี้เราก็ไปเน้นกันที่เรื่องของอายุ35ปีทุเรียนที่มีอายุมากๆนะครับ พี่ช่วยบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้ดูแลทุเรียนที่มีอายุอย่างนี้ครับอย่างเท่าๆพี่อย่างเงี้ย30 35ปีอย่างเงี้ยครับอย่างไรครับ
ผมก็อยากให้เพื่อนทดลองดูไม่ลองไม่รู้ลองทดลองมาใช้ดูบ้าง เนี่ยสามเกลอเนี่ย ที่ผมมั่นใจผมใช้มา2 ปีแล้วที่ผมได้คุยไปกับท่านอาจารย์เนี่ย
ครับผม ครับ
ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองดูบ้างนะ
ครับ สั้นๆได้ใจความแล้วก็เป็นที่เข้าใจนะครับว่าวันนี้มาที่หมู่6แห่งนี้นะครับบ้านชายเขาเนี่ยนะครับตำบลอะไรนะครับเนี่ย
ท่ามะพร้าว
ท่ามะพร้าแล้วก็มาเจอได้ครับว่าพี่วินัยเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้จริงดูแลบำรุงรักษาทั้งต้นที่อายุมากๆอายุ4ปีแล้วก็2ปี วันนี้ข้อสรุปทางการเกษตรคงไม่มีครับเพราะอายุทุเรียนมันก็มีแต่เพิ่มขึ้นถูกไหมครับมากขึ้นจาก35ก็เป็น36 37ปีไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งที่เราคาดการณ์ก็คือว่าถ้าต้นมันแข็งแรงความสมบูรณ์ของต้นมีธาตุอาหารครบ แล้วที่สำคัญอีกครับพี่วินัยบอกว่าเมื่อธาตุอาหารครบผมบำรุงดูแลรักษาตามระยะเวลาอย่างนี้การออกดอกอะไรต่างๆมันก็จะเป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในใจไกลๆแต่สุดท้ายแล้วเป้าหมายเหล่านั้นครับมันพิชิตได้หมดเพราะว่าใช้3เกลอ นะครับของบริษัท World Class Innovation เพื่อที่จะให้การเกษตรนั้นมันยั่งยืนเหมือนกับต้นไม้ที่ยืนต้นได้นานๆอย่างนี้แหละครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอบคุณพี่วินัยเป็นอย่างสูงที่ได้ให้วิทยาทานแก่พี่น้องผู้ปลูกทุเรียนที่มีอายุมากๆอย่างนี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับท่านครับครับ และก็ขอบคุณพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตร ผมจะไปติดตามดูผู้ที่เริ่มใช้แล้วก็หันกลับมาดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ด้วยกันเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรต่อไปวันนี้ขอลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตร ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้เย้
รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนเกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมายเวิลด์แพลนของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร เร่งต้นเร่งผลเร็วไว ที่เกือบเช้าตายกลับงอกงามดี